โอ้โหเปิดมาความเย็น วันแสกๆเลยนะเนี่ยตอนนี้ 11 โมงกว่าๆนะครับความเย็นออกหน้าแอร์ เหมือนเดิมนะครับสรุปไลฟ์นะครับสำหรับท่านที่ดูไม่ทันนะครับเช้านี้เราได้ไลฟ์ 9,000 BTU กับ แอร์เต็นท์วิมานแอร์ 7 ฟุตนะครับ ดู รีวิวคร่าวๆสรุปเลยนะครับ อุณหภูมิภายนอก 34.4 องศานะครับตัวนี้เป็นเต็นท์ 7 ฟุตนะครับกับแอร์ 9,000 เดี๋ยวเราไปวัดไฟกันดูด้วยแล้วก็ดูความเย็นกันในมุ้งกันด้วยมาดูตรงหน้าต่างเต็นท์ก่อนนะครับหน้าต่างเต็นท์คร่าวๆเลยสำหรับใครอยากดูภายในโอ้นี่ ไอ้ ลมเย็นแล้วนะ ลมเย็นเล็ดลอดออกมาได้นะครับเปิดเข้าไปโอ้โห ข้างในก็ 27 องศานะเพิ่งปิดเต็นท์นะครับแต่ว่ากล้องไม่เห็นเดี๋ยวผมไปส่องข้างหน้าดูทีนึงนี่ข้างในคร่าวๆนะครับวางที่นอน 6 ฟุตได้เลยหน้าแอร์ก็วางไว้แบบนั้นนะครับนี่โอ้โหเย็นมาก ลมเย็นออกมาเพราะว่าข้างนอกมันร้อนมากนะหน้าต่างประตูเข้าออกก็จะมี2ทางแบบนี้นะครับตัวหัวก็จะเป็นไอ้ชุก กลางอัตโนมัตินะครับตรงขานี่ก็มีสมอบกแถมให้หมดนะครับแถมเชือกแถมสมอบกให้เผื่อไปกางแคมปิ้งแล้วลมพัดนะครับครับเดี๋ยวมาดูการกินไฟกันด้วย รับประกัน1ปีคอมเพรสเซอร์รับประกัน5ปีนะครับคอมเพรสเซอร์ทำความเย็น เดี๋ยวมาดูการกินไฟกันตัวนี้ 9,000 BTU นะครับ กินไฟตัวนี้ คอมทำงานเลยนะอยู่ที่885วัตต์นะครับตอนนี้885วัตต์นะ ถ้าตัวเล็กนั่นครับตอนนี้ก็ประมาณ360วัตต์แต่ว่าถ้าเอาตัวนี้ได้800ตัวนั้นก็จะได้ประมาณ330วัตต์นะครับต้องดู สิ่งแวดล้อมภายนอกอุณหภูมิภายนอกด้วยนะครับดูความเย็นถ้าความเย็นด้านในมันได้แล้วมันก็จะกินไฟน้อยลงนะครับ ฟังก์ชันต่างๆก็มีเหมือนกันนะครับตัวนี้ชุดนี้ 14,000 ตัวนี้ก็ 10,500 นะครับช่วงโปรโมชั่นนะครับในไลฟ์สด ของ TikTok นะครับโอ้โหเปิดมาความเย็น เย็นมากนะครับน่านอนมากเนี่ยกลางวันแสกๆเลยนะเนี่ยตอนนี้ 11 โมงกว่าๆนะครับ เดี๋ยวยิงอุณหภูมิให้ดูลูกตัว 3,000 ให้แล้วนะครับ ความเย็นออกหน้าแอร์ ความเย็นออกพื้นที่ ก็ประมาณที่มิเตอร์วัดได้เนี่ยครับ26 27นะครับ แล้วยิ่งเปิดนานมันยิ่งจะลดลงอีกแล้วแอร์ก็จะทำงานเบาลงอีกนะครับโอเคขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชม เดี๋ยวมาเจอกันไลฟ์ช่วงบ่ายแล้วก็ช่วงค่ำนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ